ดึงจนมันมีโค้ง ดามยากดิเสียบไม่หล่อนเนาะ จำเลยคนนึง ดึงเขาดีๆครับมีโค้งพี่น้องมันบ่เข้า ดามไว้ดามไว้ เห็นไหมมันก็ ดึงไปแน่นเลย เจ็บไว้ดีๆ ดึงจน ดึงจนมีโค้งเสียบ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับบัน ดึงจากที่ดามเลยโอ้ย มันดีมันให้แล้วบัด ดึงจากมันที่ดาม ดามมันนี่ ดามนี้แล้วก็ ดามตรงหัวนี่น้ำครับดามทั้งทั้งเทิงพร้อมดามทั้งไตพร้อมแต่ผมรัดไว้พี่น้องเพื่อสิบ่ให้มัน
เดี๋ยวเขาก็ต่อยร่วงเลย
เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมเม็ดพอดีมีคอมเมนต์มาบอกว่าให้บอกสัดส่วนนะครับว่าวที่ผมลงไปนะพี่น้อง นี่ครับคุณเอ เอฟ ซี ครับผม นะครับท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งคลิปที่ว่าเอามาเอาว่ามาส่อมนะพี่น้องมีมีคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าบอกสัดส่วนเนี่ยว่าท่านที่จริงแล้วมันเป็นเมตรห้าสิบเนาะพี่น้องแต่ว่าผมเขียนไปเมตรแปดสิบต้องขอโทษที่เนาะมันเป็นเมตรห้าสิบครับผมลงผิด ครับว่าวตัวนี้แหละพี่น้องที่ผมเอาที่ผมเอา ที่เอาไอ้ที่เขาเอามาซ่อมที่มันตกน้ำครับนี่ครับผมจะซ่อมตัวนี้เนาะคือเอามาดามตัวนี้แล้วก็ดามตัวบนไว้นะครับนี่ครับสัดส่วนมันนะครับพอดี เอฟ ซี ถามว่าสัดส่วนเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ที่เป็นเมตรห้าสิบครับตัวปีกครับ ตัวปีกตัวนี้ครับที่เป็นเมตรห้าสิบเนาะนี่ครับ ปีกสองปีกนี่เมตรห้าสิบครับนี่ครับปีกปีกบนปีกล่างนะครับเมตรห้าสิบนะครับส่วนอกนะครับส่วนอกบนมันนี่นะครับ ส่วนอกบน เดี๋ยวผมวัดให้เบิ่งครับ เอาตามความจริงเลยพี่น้องเอาตามเป๊ะๆเลยพี่น้องนี่ครับ นี่ เมตรห้าสิบครับสามตัวนะครับระหว่าง ปีกบนปีกล่างแล้วก็อกนะครับเมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบทั้งสามตัวเลยพี่น้องเมตรห้าสิบเนาะ นะครับที่นี่ก็สีมาเป็นขาครับ ขามันนี่พี่น้องนะครับขาตัวนี้เนาะ ขาตัวนี้ก็ที่ย่างเม็ด เดี๋ยว จับเบิ่งกัน จำบ่ได้คือกันเด้ เดี๋ยวผมวัดเอาเป๊ะๆเลย นะครับเมตรสิบสองเซนครับนี่ ครับส่วนขามันนี่เมตรสิบสองเซนครับเมตรสิบสองเซนเนาะนี่ครับช่วงระยะตัวนี้นะครับก็เรียกแต่ผู้ผู้มักเนาะพี่น้อง นี่ครับ เอฟ ซี ครับแล้วแต่ผู้คนมักครับตัวทั้งใต้นี่นะครับแต่ว่าผมของผมสิอยู่ นะครับสี่สิบ สี่สิบแปด นะครับตัวส่วนความยาวของขาตัวนี้ครับสี่สิบแปดเซนเนาะนะครับสี่สิบแปดเซนครับ สี่สิบแปดเซนแล้วก็ สิมาตัวนี้เนาะระวังเฮาสิเอาออกเท่าใดเนาะ นี่ครับตัวนี้เฮาสิวัดขึ้นจากอกล่างตัวนี้ขึ้นมานี่ครับ ยี่สิบสองเซนครับ ยี่สิบสองเซนนะพี่น้องเนาะ นะครับยี่สิบสองเซนครับแล้วก็มานี่ ตัวนี้ช่วงตัวนี้ สิบสี่เซน สิบสี่เซนครับตัวนี้มานี่สิบสี่เซน ครับสิบสี่เซนส่วนตัวนี้ยี่สิบสองนี่ครับ สัดส่วนว่าวตัวนี้เนาะนะครับส่วน ธนูนะครับ ครับเดี๋ยวผมวัดธนูให้เบิ่ง ธนูที่ผมใส่ ธนูที่ใส่นี่ สามสิบเจ็ด เมตรสามสิบเจ็ดครับธนูนี่เมตรสามสิบเจ็ดนะพี่น้อง นะครับธนูนี่เมตรสามสิบเจ็ดเซนครับ เมตรสามสิบเจ็ดเซน นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้เนาะเมตรสามสิบเจ็ดเซนส่วน ส่วนระยะ <coughs> ระยะอกตัวนี้เนาะพี่น้องนี่ครับมันจะเป็นวาล์วประมาณสามสามส่วนครับที่แบ่งระยะปีกบนปีกล่างเนาะ นี่ครับตัวนี้ลงมานี่ก็ ลงมานี่ก็ห้าสิบ ห้าสิบครับช่วงช่วงบนลงมานี่จากมาปีกบนนี่ก็ห้าสิบเด้อพี่น้องอันนี้ก็ห้าสิบครับ ลงปีกล่างลงมาปีกบนนี่ก็ห้าสิบแล้วก็ลงไปช่วงล่างนี่ก็ห้าสิบเซนครับเพราะว่ามันจะเป็นวาล์วสามส่วนครับห้าสิบเซนห้าสิบเซนห้าสิบเซนครับ ห้าสิบเซน ห้าสิบเซนแล้วก็ช่วงบนนะครับปีกบน ไอ้ช่วงหัวมันครับอันนี้ก็อยู่ประมาณ วัดจากตัวนี้ออกมานี่เลยครับ วัดจากตัวนี้ออกมานี่ ประมาณหกเซนนะครับนี่ก็หกเซนครับ ฝั่งนี้ก็หกเซนครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เอาขึ้นไปวัดจอมขึ้นมานี่เลย ครับอันนี้ก็แล้วแต่เฮาสิเอาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้ มันห้าสิบเซนนี่เฮาสิเอาลงมามัดผมมัดเอาอยู่ที่ สี่สิบสามเซนเนาะผมมาจากนี่ลงมานี่สี่สิบสามเซนครับ แต่ว่ามันห้าสิบเด้ช่วงนี้ขึ้นไปนี่ลวดตัวหัวมันนี่ห้าสิบครับ แล้วผมจึงว่ามัดไว้แค่ สี่สิบเจ็ดเซน ผมจะเอาตามบ้าวตัวนี้เพราะว่ามันบ่มีแบบที่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ นี่ครับผมจะเอาแค่สี่สิบ นี่ครับผมไปเอาจากนี้ลงมานี่ สี่สิบสี่เซน สี่สิบสี่เซนครับ ครับตัวนี้ก็ออกมานี่ก็เจ็ดเซน ไอ้หกเซนครับนี่ครับจะอยู่ประมาณนี้พี่น้อง นะครับสัดส่วนมันว่าวจุฬาเมตรห้าสิบครับแต่ว่าก็ ขึ้นคือเก่าครับพี่น้องโดยแล้วเขาก็สิได้มาปรับเอาเนาะพี่น้องเวลาเขาขึ้นนะครับเวลามันขึ้นเขาก็สิมาปรับเอาคือเก่าครับผม มาปรับเอา ช่วงระยะมัดธนูตัวนี้เนาะถ้าเกิดมันเบาหัวเขาก็จะขยับขึ้นถ้ามัน หนักหัวเขาก็เอาลงมาเนาะธนูนี่พี่น้องเขาก็ต้องไปเทสแล้วก็ไปวัดเบิ่งพี่น้องที่จริงปกติแล้วถ้ามันได้สัดส่วนเป๊ะๆดีเขาสิมัดขึ้นมัดสิมาอยู่ระยะนี้ตรงนี้เลยพอดีกับ ปีกบนนะ แต่ตัวนี้มันอยากเบา มันอยากเบา เบาหางหน่อยนึงผมก็เลยเอาเอาขึ้น นี่ครับ มีสัดส่วนมีเท่านี้ครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามแล้วเขาเขามาชมเลยว่าถามมาถามเนาะแต่ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอโทษเซียนวาวพร้อมนะครับเนาะเพราะว่า ผมก็บ่ได้เก่งปานใดเนาะพี่น้องพอดีเพิ่นถามมาผมก็เลยมาวัดให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งเนาะ สำหรับสัดส่วนวาวร้อยเมตรเมตร <coughs> ร้อยเมตรห้าสิบเซนจุฬาเมตรร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมก็เลยได้มาวัดให้เพิ่นเบิ่งเพราะว่าเพิ่นถามมานะครับ เอฟ ซี เพิ่นถามมาแต่ว่าพวกเซียนวาวเพิ่นหรือว่าพวกพี่ๆเพิ่นที่เพิ่นเก่งหรือว่าน้องๆที่เก่งกว่านะครับก็สิบ่ก็สิบ่ก็สิบ่บ่ประมาณนี้เด้อพี่น้องแต่ว่าสำหรับวาวตัวนี้ผมบอกซ้ำนี้ครับก็ขึ้นอยู่พี่น้องก็ขึ้นดีอยู่ครับ นะครับครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามทาง channel ของเฮาคนพระตินพากินพาเฮ็ดเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็ผมก็บ่ทันได้ออกไปข้างนอกได้เนาะ นะครับก็ยังเจ็บพวกขาอยู่พี่น้องให้ก็ นะฮะเห็นไหมเห็นตากับว่าวไหม นะครับ นะครับเห็นเห็นให้ให้เห็นตรงตรงนี้เลยนะถอยไปอีกหน่อย นะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามและเขามาถามสอบถามนะครับส่วนสัดส่วนของว่าวจุฬาเมตรห้าสิบตัวนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะจำได้บ่ครับนี่ครับส่วนนี้ก็สิปีกบนปีกล่างแล้วก็อกกลาง คือเมตรห้าสิบนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนเบิดเลยพี่น้องนะครับส่วนบนส่วนล่างแล้วก็เขาก็มาแบ่งตัวอกนี่ครับ ก็คือห้าสิบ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 เบิดเลยครับ นะครับก็มาช่วงนี้แต่ช่วงเขาสิมัดหัวตัวนี้กับหัวตัวนี้นะครับจากจากระยะอกกลางมานี่ครับก็คือเอาเจ็ดเซนหรือหกเซนก็ได้พี่น้องเอาขึ้นไปนี่เลยมัดขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เฮาเนาะพี่น้องอยากเอาสุดก็ได้หรือบ่สุดก็ได้ก็ได้คือกันครับ ตัวตัวนี้ก็สิอยู่ ตัวนี้ผมก็เอาสี่ สี่เจ็ดบ่ สี่เจ็ดสี่แปดครับแล้วแต่เฮานะครับมาสิมัดมัดกว้างก็เอาว่ากว้างมัดนี่ก็เอา เอาเข้าให้มันสียาวๆก็ได้ครับก็ขึ้นคือกันครับนะครับ นี่ครับสัดส่วนตัวนี้ก็อยู่อยู่ประมาณนี้ครับวาวเมตรตุลามาจุฬาเมตรห้าสิบครับนะครับขอบคุณมากมายครับที่เข้ามาติดตามทาง channel นะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ